ราศีมังกรในไพ่เซ็งเซ็งเศร้าเศร้านะเพราะนั่นคือช่วงนี้ดวงราศีมังกรก็จะเป็นลักษณะความซึมซึมความเซ็งเซ็ง
อ้าวเป็นไงบ้างคะ เซ็งยังไงเอ่ย
ก็เหมือนประมาณเนี่ยว่าอยากจะกลับไปเมื่อสมัยก่อนที่ยังรุ่งเรือง
อืม
รุ่งโรจน์หรือไม่ก็
คิดถึงเรื่องเก่าๆอย่างนี้เหรออืม
อาจจะอยากกลับไปยุค 90 นะหรือไม่ก็เป็นยุคสมัยที่เคยไปเฮฮาปาร์ตี้ลื่นเริงสำเริงสำราญแต่ช่วงนี้ก็ไปไหนไม่ได้
ค่ะ อืม อ่า
อะไรเงี้ยนะฮะหรือไม่ก็มีอะไรที่เดิมๆกลับมา
อ่า
อาจจะเป็นภาพ rerun ทาง Facebook
ทำให้เขาย้อนยุคนึกถึงอดีตนะ
อะไรอย่างนี้นะฮะ
อดีตเคยสนุกสนานเคยรวมทีมรวมกลุ่มแต่ปัจจุบันทำไม่ได้นะอืม
ครับ ใช่หรืออยากจะทำอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรอยากจะ ซื้ออะไรอยากจะจัดอะไรเนี่ยมันยังทำอะไรไม่ได้
ใช่ไหมคะอืม
ก็เลยรู้สึกเศร้าเศร้าเซ็งเซ็งซึมซึมอะไรประมาณนี้นะ
อ่าค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องงานก็เหมือนไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
เรื่องงานก็ไม่รุ่งเรืองเหมือนเมื่อก่อนหรือไม่ก็ในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานถ้าจะขยับขยายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ยังทำไม่ได้
อืม ใช่ไหมคะ
หรือถ้าจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจกิจการส่วนตัวก็ยังไม่เต็มร้อยไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควร
มันต้องรอๆนะอาจารย์โอมนะ
อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็เหมือนกันมันก็ยังไม่ดั่งใจตัวเอง
ค่ะ
เหมือนจะมีแต่ก็มีไม่เยอะหรือไม่ก็เหมือนประมาณถ้าอยากจะซื้อหาอะไรที่มันต้องการชอบ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนสมัยก่อนที่ฟุ่มเฟือยใช้เงินเก่งอยากได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นตอนนี้อยากได้อะไรก็ยังต้องไม่ได้
อืม ค่ะ อาราศีมังกรต้องอดทนอดกลั้นนิดหนึ่งนะ
<laughs> ต้องรอไปก่อนอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็ประมาณแบบว่าต้องอดทนต้องประหยัดอะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องความรักก็เหมือนกันมีเกณฑ์ที่จะซึมซึมเศร้าเศร้าเซ็งเซ็ง
ยังไงคะ
มันเหมือนไม่ได้ดั่งใจกับคนรักหรือไม่ก็ความรักไม่ได้ดั่งใจนะฮะหรือไม่ก็คิดถึงอดีตสมัยก่อนเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักสมัยยุค
อ้อ อืม ค่ะ
80 ยุค 90 อะไรประมาณนี้
โอ้คิดถึงอุ๊ยป่านนี้ก็คงแก่กันแล้วไหมอาจารย์โอม
อะไรประมาณนั้นนะฮะหรือไม่ก็ความรักเป็นความรักที่ไม่ได้ดั่งใจ 100% ห่างๆเหินๆเงียบๆเหงาๆ
ค่ะ อืม
ไม่ได้เต็มร้อยนะฮะเพราะนั่นคือช่วงนี้ราศีมังกรก็จะมีเกณฑ์ที่จะซึมเศร้าเซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออะไรประมาณนี้ครับผมครับ
ค่ะ เบื่อๆอา ก็แนะนำชาวราศีมังกรก็พยายามเปลี่ยนแนวความคิดฟังเพลงยุคใหม่บ้างบางครั้งย้อนยุคไปฟังเพลง90อาจจะทำให้ตัวเองไปนึกถึงเรื่องราวอดีตเกินไป
ครับผม อย่าไปคิดถึงอดีต
ก็พยายามส่วนที่ดีก็ควรทรงจำนะแต่ว่าอันไหนที่มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดก็อย่าไปจำมันเลย
อย่าไปกลัวอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
ผ่านๆไปเลย เออ